พี่น้องที่ติดตามเพจ Kon Surin Tamdee วันนี้ ทีมงานของเราได้เดินทางมาอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ที่ตำบลโชคเหนือเราเข้ามาที่ อบต.นะอบต.ตำบลโชคเหนือที่เป็นศูนย์บำบัดยาเสพติดวันนี้เราก็ได้เข้ามา ร่วมถ่ายทำ ในตำบลโชคเหนือวันนี้ก็จะพาพี่น้องมาพบกับคุณหมอนะแล้วก็มีคุณหมอท่านปลัดอำเภอนะท่านเจ้าหน้าที่ของ อำเภอลำดวนนะ ทั้งฝ่ายปกครองทั้งตำรวจทั้งคุณหมอนะ วันนี้ก็มากัน พร้อมหน้าพร้อมตานะว่าช่วงบ่ายๆก็จะมีท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านพิจิตร บุญทันท่านก็จะมาเป็นประธานเปิดงานอบรมในครั้งนี้นะที่ตำบลลำดวน ครับวันนี้ครับเจอพี่ท่าน ปลัด ท่านปลัดมีอะไรที่จะฝากพี่น้องที่เข้ามาในบำบัดหรือญาติพี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะที่ลูกหลานเข้ามาบำบัดครับเชิญครับท่านสักนิดสักหน่อยครับท่าน
ก็ให้เป็นคนดีครับผมเป็นคนดีของสังคมของประเทศชาติครับแค่นี้แหละครับผมครับครับ
ครับผม เป็นคนดีของ
ครับครับครับ
ประเทศชาติของสังคมอ้าวคุณหมอครับคุณหมอ
ครับ
ว่ายังไงครับวันนี้ทีมงานเพจ Kon Surin Tamdee ได้มาร่วมสังเกตการณ์และทำข่าวในการอบรมครั้งนี้เชิญคุณหมอครับ
ค่ะสวัสดีค่ะก็เป็นเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลลำดวนนะคะก็มาร่วมเป็นวิทยากรนะคะบทบาทของเราก็จะเป็นในเรื่องการดูแลให้ผู้เข้ารับการอบรมอะค่ะปลอดภัยนะคะก็จะมีการประเมินทั้งสุขภาพกายสุขภาพจิตนะคะแล้วก็ให้ความรู้ด้านสุขภาพแล้วก็ในเรื่องของการดูแลตัวเองอะค่ะเพื่อให้เขาสามารถ เลิกเลิกเลิกได้นะคะถ้าไม่ได้ทำยังไงให้ปลอดภัยนะคะแล้วก็ถ้าเป็นมากก็จะมีการส่งต่อนะคะเพื่อให้เขาปลอดภัยมากขึ้นนะคะค่ะ
คุณหมอโครงการของเราจัดกี่วันนะ
ก็วันนี้วันที่ 4ค่ะ
วันที่4
ค่ะ ทั้งหมด 15วันตามโปรแกรม
ก็ แล้วที่น้องๆที่เข้ามาบำบัดเนี่ยประมาณกี่คนนะ
ตอนนี้ได้เท่าไหร่แล้ว ต้อง20กว่าค่ะ เท่าไหร่นะให้ข้อมูลต้องถามท่านปลัดอีกทีหนึ่ง ค่ะต้องให้ไปสอบถาม
เมื่อเช้าก็มาเพิ่มหนึ่งคนเนาะ
มีเพิ่มเรื่อยๆค่ะ
อ๋อมีเพิ่ม
ก็มาเป็น 20กว่า
เรื่อยๆค่ะ
เรื่อยๆ
คนแล้วค่ะ
แปลว่าตรงนี้ของตำบลตะเปียงเปียงนี่เป็นศูนย์ใช่ไหม
อันนี้โชคเหนือตำบล
เอาโชคเหนือโชคเหนือโทษครับโชคเหนือโชคเหนือเป็นศูนย์ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะก็เป็นโครงการเป็นของเหมือนเป็นสาขาของ อำเภอสาขาของจังหวัดสุรินทร์นะคะจะเป็นสาขาอำเภอลำดวนค่ะ
อ๋อสาขาอำเภอลำดวน
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
แล้วทีนี้ก็ ในการ เข้าอบรม ครั้งนี้นะเข้าร่วมบำบัด คุณหมอว่า การที่บำบัดในครั้งนี้มันมีผลยังไงบ้างกับเด็กฮะ
ก็มีผลให้เขา มีความรู้ในการดูแลตัวเองค่ะให้สะท้อนคือหลายๆคนมาก็หลากหลายบางคนอยากเลิกบางคนยังไม่มั่นใจครอบครัวอยากให้มาอย่างเงี้ยค่ะนี่เราก็จะ พูดคุยมีกระบวนการนะคะในเรื่องของการทำกิจกรรมกลุ่มให้เขามีการประเมินตัวเองสะท้อนตัวเองเห็นตัวเองเงี้ยค่ะก็ค่อยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะเพราะหลังหลายรายก็จะมีปัญหาเรื่องของอารมณ์อะค่ะ
ครับผม เออใช่ใช่
เพราะว่าในเด็กที่ใช้ยาก็จะมีเรื่องของ
ใช่ใช่
อารมณ์จากสารที่การใช้แล้วก็สมองมันไม่ปกติอย่างเงี้ยค่ะ
ครับยังปรับตัวยังไม่ได้
ค่ะค่ะค่ะก็ต้องให้โอกาสเขาอะค่ะ
ครับผมครับผม
ให้เขาได้ดูแลตัวเองแล้วก็ปรับแล้วก็ตัวเองในการตั้งหลักชีวิตต่อไปนะคะ
ครับผม แล้วการพวก อาหารการกินครับคุณหมออาหารการกินนี้
อ๋อ
อย่างไรครับ
<laughs> ต้องจะถาม
วันหนึ่งกี่ครั้งวันหนึ่งกี่
เอสี่สี่มันจะมีมื้อเย็นด้วยนะคะ
สามมื้อดิ มื้อเย็น
ค่ะค่ะค่ะต้องถามแม่ครัวค่ะเพราะว่าภาคกลางวันส่วนใหญ่จะอยู่ภาคกลางวันค่ะ
ครับผมครับผม
ค่ะ
ครับวันนี้ทีมงานเพจ Kon Surin Tamdee ก็ได้มาสัมภาษณ์คุณหมอนะ เพื่อ นำเสนอให้บรรดาน้องๆที่ กำลังที่จะกลับเนื้อกลับตัวเนาะจะเข้ามาสู่บำบัด นะถ้าใครมีลูกมีหลานนะครับ ที่เราดูแล้วผิดปกติ เราก็ประสานจากหน่วยงานราชการหรือว่าที่ฝ่ายปกครองลำดวนหรือว่าที่สาธารณสุขที่ศูนย์ลำดวนก็จะรับมาเรื่อยๆใช่ไหมคุณหมอ
ค่ะก็จะเป็นระยะระยะค่ะเป็นโครงการของอำเภอค่ะแต่ว่าอย่างที่โรงพยาบาลลำดวนก็ถ้ามีปัญหาด้านการใช้สารเสพติดมีปัญหา
ระยะระยะ
อารมณ์อะไรเงี้ยค่ะสุขภาพจิตสามารถไปได้นะคะ
ครับผม
ก็ไปได้ตลอดเลยนะคะ
ครับผม
ถ้าฉุกเฉินก็นอกเวลาราชการได้แต่ว่าถ้าไม่ฉุกเฉินก็ในเวลาราชการค่ะก็จะอันนี้จะอยู่กลุ่มงานของจิตเวชยาเสพติดของโรงพยาบาลลำดวนค่ะ
ครับผมครับผม ครับเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวไปดูทาง แม่บ้านนะที่ทำอาหารให้พวกน้องๆที่เข้า บำบัดนะฮะ เป็นด้านนี้ฮะ แล้วแม่บ้านไปไหนนี่เรียกอ้อนี่อยู่นี่พอดีเลยคุณแม่บ้านคุณแม่บ้านครับวันนี้มีอาหารที่จะให้น้องๆที่เข้าบำบัดนี่มีอะไรบ้างครับ อาหารการกินวันนี้
วันนี้เรามีส้มตำไข่เจียวแล้วก็ต้มยำไก่ค่ะ
อุ้ยอร่อยนี่ มีสูตรไหมต้มยำไก่มีสูตรไหม
ก็เป็น ต้มข่าไก่
อ่าฮะ
ส้มตำไข่เจียวสามอย่าง
อือฮึ แล้วคุณแม่บ้าน มาทำอาหารนี้กี่วันละที่อยู่ที่โชคเหนือนี่
อ๋อ ก็ตั้งแต่เริ่มการอบรม
เหรอ แล้วแม่บ้านรู้สึกว่าในการมาทำอาหารในครั้งนี้ ให้น้องๆที่เข้าบำบัดเนี่ยแม่บ้านรู้สึกยังไงบ้างครับ
อ๋อก็รู้สึกยินดีค่ะยินดีที่จะให้บริการเพราะว่าเห็นน้องๆเขาอยู่ดีกินอิ่มเราก็รู้สึกดีค่ะ
เขาก็เหมือนลูกเราคนหนึ่งอะเนาะ
เหมือนลูกเราคนหนึ่งค่ะแล้วก็ให้ความสนิทสนมเป็นกันเองในการ ให้เขากินข้าว
ครับ ผมก็ดูแล้วคุณแม่บ้าน ตอนนี้อาหารยังไม่มาใช่ไหม
ยังไม่มาค่ะเดี๋ยวก็มาประมาณ11:30
ยัง 11:30ครับผม ครับพี่น้องก็ตอนนี้เราก็ได้มาสัมภาษณ์แม่บ้านนะที่ทำอาหารให้พวกนี้นะคุณแม่บ้านเราได้นำอาหารมาให้น้องๆที่เข้าบำบัดนะครับอ้าวเปิด
ค่ะ ส้มตำค่ะ
โอ้โห ส้มตำ
ไข่เจียว
ไข่เจียว
ไก่ค่ะ
ต้มข่าไก่โอ้โหสุดยอดสุดยอดน้ำลายไหลเลย
อันนี้ต้มข่าไก่ ค่ะ
น้องๆได้มีแต่อาหารดีๆทานโอ้โหสุด
ค่ะแล้วก็วันนี้มีผลไม้คือฝรั่งค่ะฝรั่งนะคะ
อ้าวมี นมยากด้วยเหรอ
มาจากต่างประเทศครับผลไม้
ฝรั่งกิมจู ฝรั่งกิมจู
นี่ ฝรั่งกิมจูของแม่บ้านเราจัดมาให้พวกน้องๆที่เข้าบำบัดนะ โอ้โหสุดยอดจริงๆคุณแม่บ้าน ทำมากี่วันแล้ว
วันนี้วันที่4ค่ะ
วันที่
ตั้งแต่วันที่10
4 แล้วอาหารเราเปลี่ยนทุกวันไหมเมนู
เปลี่ยนทุกวันค่ะเมนูยังไม่ซ้ำแต่ละมื้อเลยค่ะถามน้องๆได้เลยค่ะ
โอ้แน่นอนสุดยอด สุดยอดสุดยอด ทำให้น้องๆไม่เบื่ออาหาร
ค่ะไม่เคยซ้ำเลย
ทำยังไงล่ะเกิดน้องๆเขาอยู่เขาไม่อยากกลับแล้วทำยังไง
ค่ะถ้าไม่เชื่อสัมภาษณ์น้องๆได้เลยค่ะ
เขาไม่เป็นไรสัมภาษณ์คุณแม่บ้านนี่แหละเพราะแม่บ้านคนทำ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมแม่บ้านคนทำ เนี่ยดูอาหารมีแต่ดีๆครับ ครับเดี๋ยวโอกาสหน้านะเดี๋ยวเราก็เข้ามาเพราะว่าเขายังอบรมอีกหลายวัน
ถึงวัน
ครับ
ตั้งแต่วันถึงวันที่27ค่ะ
มา ภาพนิ่งพอภาพนิ่งกับแม่บ้าน ตอนนี้ก็เป็นการเตรียมความพร้อมนะภาคเช้าๆนะ ตอนนี้ก็มีพี่น้องของเรา
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ พี่น้องรู้สึกยังไงวันนี้ในการที่เรามา ร่วมด้วยช่วยกันที่มาช่วยดูน้องๆเราอะเนาะ
ครับ
ที่เข้าบำบัด
ครับ
แล้วรู้สึกเป็นยังไงครับ ทาง Kon Surin Tamdee ได้เลยครับวันนี้
รู้สึกว่าสุรินทร์นี่น่าจะจัดตั้งนานแล้วแบบนี้ ประชาชนเยาวชนจะได้ที่
จะไม่ได้หลงผิด
ไอ้ถลำไปแล้วจะได้ฟื้นขึ้นมา
จะไม่ได้หลงผิดไปลึกไปกว่านั้น
น่าใช่ใช่จะได้ไม่หลงผิดเหมือนแต่ก่อน
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็มาอบรมอย่างเงี้ยผมว่าดีโครงการนี้ดี
อือ อือ
ทำให้ประชาชนทำให้เยาวชนน่ะที่หลงผิดไปแล้วเนี่ยสามารถฟื้นฟูขึ้นได้เข้าหาสังคมได้แบบสบายอยู่ได้แบบยั่งยืน
ที่สำคัญครับ ผู้ปกครองก็สบายใจด้วยครับ
ครับผม
ต้องร่วมด้วยช่วยกันเนาะ
ช่วยกันครับ
ผมว่าอากาศมันก็ดีด้วยแหละอยู่ตรงนี้อากาศดีแล้ว
อ่า อ่าร่มรื่นร่มรื่นร่มรื่นเนาะ
อากาศดีมากเลยครับ ร่มรื่นร่มรื่น
เหมาะสมเนาะ
ครับ มันน่ากลับใจได้แล้วอากาศอย่างเงี้ย
ครับผม
ใช่ไหม
<laughs> ครับ
กลับใจ
อ่า
อะไรสมองมันโล่ งอยู่ใช่ไหม
ครับ ครับเป็นส่วนประกอบที่ดี
ครับ ครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราก็ในวันนี้ก็น่าจะ รอท่านผู้ว่าเนาะ
เพราะว่าครับอีกหน่อยคงท่านคงเดินทางมาแล้ว
เจ้าของโครงการ
ครับผม
ท่านเป็นเจ้าของโครงการเป็นแม่งานที่จะเปิดในการประชุมในวันนี้
ครับ
พอดีทีมงานเพจ Kon Surin Tamdee ก็ได้ผ่านมาก็เลยมาได้ถ่ายทำถ้าเราว่างมีโอกาสพิมพ์เข้าไปตอนนี้ก็จะเห็นเพจ Kon Surin Tamdee ทั้ง YouTube Facebook เข้าดูได้ครับแล้วช่วงเย็นๆเราก็จะเห็นภาพของเราครับน่าจะไม่เกินบ่าย 3 โมง
โอเคครับผม
ครับผม ครับ สถานที่ที่เตรียมรับผู้ว่านะ
สุรินทร์ทำดี
ครับโอ้วันนี้พี่น้องเราก็มาดูน้องๆกัน
มาเป็นกำลังใจ
มากหน้าหลายตามาเป็นกำลังใจ
มาเป็นกำลังใจให้เขา
โอ้โหสุดยอด
ครับ
สุดยอดจริงพี่ ครับ
เป็นกำลังใจ
มีอะไรในความคิดเห็นที่จะฝากเพจ Kon Surin Tamdee เชิญเลยครับมีโอกาสแล้วรีบ
งั้น
เดี๋ยวเย็นๆนี้เราจะได้เจอกันหน้าจอโทรศัพท์
ครับ
น่าจะ เข้าไปในเพจนี้เลย
หน้าจอโทรศัพท์
ให้เขาอยู่กับสังคม
คนสุรินทร์
เพจ
ยังมีความ
ทำดี
Kon Surin Tamdee ครับ
สุขครับครับครับให้เขาอยู่กับสังคมยังมีความสุขต่อไปครับ เขา
จะได้กินส้มตำ
กลับเนื้อกลับตัวมาก็ดีใจกับเขาครับก็เลยพวกผมเนี่ยมาให้กำลังใจเขา
คนเขมร
เหม็นแม่
แม่
แม่
ยั่วอยากจะเนี่ย
เบา
ประทาพุงยืงเมียนโกนเมียนเจ้าหน่อยแม่น่ะ
บาท
เนี่ยเราบีดเราชาย
หน่วย
เซมไซหน่อยนะประทาเวีย
บาท
เคยโกนแบบโกนแบบพอปกติเฮ้ย
เมียนครุ บาทบาท
บาดเมียนโอ้ยประสานมาอีกโชคเนื้อตะบานแม่น่ะ
บาทบาท
หรือประสานต่ออีกฝ่ายปกครองตะบาน
บาท
มอโจล01จี
บาท
บาบาต่อเจ็บกระเดาดูแม่หนูเอาเนี่ย
บาทบาท
เราบะ
เรา
มอปรึกษากมอยต่อกึด ไกล
บาท
เพราะอาจจะนำตรงนี้เธอเอ้ยเธอยึงวิ่งวัน
บาท
มันได้แม่ได้เอาเต้
พลิกบอพลิกปูนออก
ไม่ปัดบาทก็ไปยึงมือข่าวสมัย
บาท
ไม่ได้อาจารย์กันไหน เดี๋ยวก็คูดกันอ้อยก็เลยจำรามาเต้ไม่เววะมาด้วย
บาทบาท บาทโอ้ยที่กลับเนื้อกลับตัวនៅแม่នៅเอาនៅបងនៅនៅกับสังคมอย่างมีความสุขให้ ពីដើម មក
บาทบาทบาท
រមរានយើងមិនមានទេសម័យនេះយុគនេះវាមានក៏เลยគីមូฟื้นฟูធ្វើឲ្យវា ទុនទៅ លោកវិញ បាទយល់ នៅសង្គមជា
บาทบาท บาท บาท
បាទនេះឲ្យគុំปกครองก็មកให้กำลังใจគីចេះឲ្យ កម្លាំងចិត្ត គី
ครับ บาทบาท ครับพี่น้อง นี่ เป็นคนในท้องถิ่นคุณลุงท่านก็มาให้กำลังใจลูกหลานนะ อยู่ในตำบลโชคเหนืออำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ ครับนี่แหละกำลังใจเพื่อนบ้านนะ ไม่ใช่ลูกใช่หลานแต่เขาอยู่ในตำบลเขาต้องมาให้กำลังใจลูกหลานยังไงก็เหมือนลูกในไส้เราเนาะ
ต้อง បាទ
ครับเราอยากให้เขากลับมาเป็นคนดีในสังคมเนาะ
ครับ ครับ ครับครับ
ครับ วันนี้เพจ Kon Surin Tamdee เราก็ได้มาถ่ายทำกับพี่กับน้องวันนี้เราก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้โอกาสหน้าเดี๋ยวเรามาใหม่ครับสวัสดีครับ